สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไฝทองแฟนเพจทุกท่านค่ะมื้อนี้แม่ยายไฝพาพี่น้องมาเที่ยวมาชมความสวยงามนะคะของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาขึ้นหอโหวตค่ะซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ยายไฝได้ขึ้นนะคะ เป็นคนร้อยเอ็ดซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่เคยได้ขึ้นหอโหวตจ้าเทื่อค่ะพี่น้อง อันนี้คือประตูเมืองสาเกตนครนะคะอยู่ริมบึงพระลานชัยนี่นะคะ ความสวยงามของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องหอโหวตนี่มีความสูงหนึ่งร้อยเอ็ดชั้น เทียบเท่ากับตึกสามสิบห้าชั้นค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายไฝจะพาพี่น้องไปขึ้นนะคะมื้อนี้ครั้งแรกในชีวิตจะสิไปจังไดนะคะต้องไปติดต่อสอบถาม อ่าต้องติดต่อสอบถามสักก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะความสวยงามของพื้นที่บึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นคือวัดวัดบึงพระลานชัยนะคะพระอารามหลวง เนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะไปน้ำกันค่ะสิพาพี่น้องไปขึ้นไปชมหอโหวตเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไฝทองแฟนเพจทุกท่านค่ะมื้อนี้แม่ยายไฝพาพี่น้องมาเที่ยวมาชมความสวยงามนะคะของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาขึ้นหอโหวตค่ะซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ยายไฝได้ขึ้นนะคะ เป็นคนร้อยเอ็ดซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่เคยได้ขึ้นหอโหวตจ้าเทื่อค่ะพี่น้อง อันนี้คือประตูเมืองสาเกตนครนะคะอยู่ริมบึงพระลานชัยนี่นะคะ ความสวยงามของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องหอโหวตนี่มีความสูงหนึ่งร้อยเอ็ดชั้น เทียบเท่ากับตึกสามสิบห้าชั้นค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายไฝจะพาพี่น้องไปขึ้นนะคะมื้อนี้ครั้งแรกในชีวิตจะสิไปจังไดนะคะต้องไปติดต่อสอบถาม อ่าต้องติดต่อสอบถามสักก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะความสวยงามของพื้นที่บึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นคือวัดวัดบึงพระลานชัยนะคะพระอารามหลวง เนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะไปน้ำกันค่ะสิพาพี่น้องไปขึ้นไปชมหอโหวตเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องโอ้ยดอกไม้สมงามแท้เนาะ สดชื่นสดชื่นพาพี่น้องมาชมความสวยความงามก่อนจะขึ้นหอโหวตนะคะ เดี๋ยววันนี้ขึ้นไปเที่ยวหอโหวตกันนะคะพี่น้องเมื่อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะบ่ฮ้อน บ่ฮ้อนบ่เมื่อยนะคะเดี๋ยวใจไฟพาไปติดต่อสอบถามเพิ่นว่าขึ้นไปจังใดแบบใดเนาะค่ะ โอ้ยสมางามแต่ดอกไม้นี่แล้วเบิ่งนี่ มีถูกสีเอาโลด ไปไปขึ้นหอโหวตกันนะคะวันนี้ หอโหวตนะคะร้อยเอ็ดค่ะ หอโหวตร้อยเอ็ดนี่คือทางขึ้นนะคะติดต่อสอบถามอยู่ชั้นสองจ้า ก็ย้ายไฟสีย้อนลัดเอาเลยเนาะค่ะเนาะ ไปติดต่อสอบถามเอาที่ชั้นสองนะคะพี่น้องผู้ใดก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวเด้อ ทางขึ้นค่ะ แล้วเราไปติดต่อที่ชั้นสองนะคะ นี่ครับพี่น้อง ทางเข้าหลักนะคะ มีข้อปฏิบัติในการเข้าด้วยครับพี่น้องนี่ ข้อปฏิบัติห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามารับประทานห้ามสูบบุหรี่ห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้ามาภายใน ห้ามพกพาอาวุธห้ามสัมผัสผนังจัดแสดงต่างๆห้ามใช้เครื่องขยายเสียงนะคะ พี่น้องยายไฝได้บัตรมาแล้วนะคะได้บัตรมาแล้วนะคะอันนี้คือชั้นสอง ชั้นสองนะคะจำหน่ายบัตรจำหน่ายบัตรจำหน่ายของที่ระลึกนะคะ ชั้นสอง พี่น้อง นี่ค่ะ สวยงามมากเลย ห้องนี้เป็นห้องอยู่ชั้นสองค่ะพี่น้องห้องที่เขาซื้อตั๋วนะคะ จะมีภาพถ่ายสวยๆมีภาพถ่ายสวยๆให้ชมด้วยนะจ๊ะ พี่น้อง เป็นภาพถ่ายจุดชมวิวแล้วยายไฝจะขึ้นไป จะขึ้นไปสั้นจุดชมวิวได้ด้วยจ้ะ ภาพถ่ายสวยมากเลย อันนี้ขึ้นรอขึ้นไปจุดชมวิวค่ะพี่น้อง นี่สิมีสิมีพนักงานพาขึ้น ตอนนี้ก็ต่อคิวรอขึ้นนะครับไปจุดชมวิวนะครับพี่น้อง จะมีพนักงาน จะมีพนักงานคอยแนะนำวิธีการขึ้นการสแกนบัตรต่างๆนะครับพี่น้อง ตอนนี้ยายไฝมาถึงชั้นที่สามสิบเอ็ดแล้วนะจ๊ะเป็นจุดชมวิวจ้ะ จุดชมวิวชั้นที่สามสิบเอ็ดแล้ว เห็นจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับพี่น้องโอ้ยสวยงามอีหลีค่ะ นี่คือชั้นที่สามสิบเอ็ดนะคะ ไม่อนุญาตให้ถอดแมส ต้องป้องกันตัวเองดีๆครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งบึงพระล้านชัยค่ะ มีกล้องส่องทางไกลด้วย อันนี้คือบึงพระลานชัยนะคะ บึงพระลานชัย วัดบูรพาภิราม งามบ่ค่ะพี่น้องโซนทางนี้จะเห็น ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะนี่ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด เห็นตลาดหนองแคน เห็นโรงพยาบาลร้อยเอ็ดธนบุรีอู้สูงค่ะพี่น้อง สวยงามมากอันนี้ฝั่งทางนี้จะเป็นบึงพระลานชัย ตอนนี้จะได้ย่างบันไดได้ไปพี่น้องขึ้นบันไดนะคะ ขึ้นบันไดไปชั้นสามสิบสองอันนี้เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ดอกที่ยายไฝไปถ่ายคลิปเนี่ยพี่น้องเบิ้ง ดอกอินทนิล เราจะขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ โอ้ยระวังพี่น้อง งามครับ งามคักงามคักตะกี้บ่กล้ามานะครับบัดนี้หูแล้วว่ามาแบบใดนะครับมีคนพาขึ้นพาลงด้วย งามบ่ครับพี่น้องโซนทางนี้จะเห็น ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะนี่ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด เห็นตลาดหนองแคน เห็นโรงพยาบาลร้อยเอ็ดธนบุรีอู้สูงครับพี่น้อง สวยงามมากอันนี้ฝั่งทางนี้จะเป็นบึงพระลานชัย อันนี้ชั้นสามสิบสองอุ้ยเบื้องประตูค่ะพี่น้องสวยแท้
เมื่อยล้าปัญญาเจ้าให้รู้คุณ
เฮ้ย
บ่มีจนเข็ญฮ้ายสมหมายดีคู่ซุอย่าง
อุ้ยอันนี้เป็นชั้นสามสิบสอง
ทางกระเป๋ากะบ่ขาดแบงก์แลงเช้า
นะจ๊ะ ดอกไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะ ขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะ อันนี้คือชั้นสูงสุดนะคะชั้นสูงสุดชั้นที่มีสกายวอล์กค่ะพี่น้อง ฟ้าลมพัดเย็นสวยๆ พูนถนนเส้นใดแน่คุณ ถนนเส้นใดแน่อัน สะออนสะออน สะออนครับพี่น้องอย่าลืมมาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ดเด้อ คุณนะ ข้างนี้ก็เห็นหลวงพ่อวัดบุรพา คุณพี่น้อง หลวงพ่อใหญ่วัดบุรพาเหลืองๆนี่ค่ะ อันนี้สกายวอล์กนะคะต้องเปลี่ยนรองเท้านะคะ ผู้ขาบ่เปลี่ยนดอกค่ะเพราะว่าบ่กล้าออกไป <laughs> บ่กล้าออกไปดอก นี่ค่ะเห็นบึงพระลานชัยสวยงามมากนะคะอันนั้นคือสกายวอล์กนะคะถ้าใครจะออกไปต้อง ต้องเปลี่ยนรองเท้า ต้องเปลี่ยนรองเท้านะคะแต่ยายไฝไม่กล้านะ <laughs> ไม่กล้าไปดอกพี่น้อง ยืนเพิ่งที่นี่ก็ได้ดอกยืนเพิ่งเพิ่นออกไป เจ้าของบ่กล้าไปดอกสูงโพด เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะชวนแม่มาเที่ยว เบิ่งดูพี่น้องบึงพระลานชัยงามบ่ บึงพระลานชัย โอ้ย ไม่กล้าออกไป <laughs> ขอยืนดูอยู่ตรงนี้ก็พอนะจ๊ะ เพราะว่าเราเป็นคนกลัวความสูงมากมาตั้งแต่เด็กๆ <laughs> เอาคลิปนี้ซ้ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อพาพี่น้องมาเที่ยวหอโหวดเมืองร้อยเอ็ดเมืองเกินร้อยพี่น้องมีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวเด้อ นะคะมาชมความสวยงามของบึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดหอโหวตชมเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ร้อยเอ็ดเพชรอีสานพระลานชัยบึงงามเรืองนามพระสูงใหญ่ครับพี่น้องบ๊ายบาย